One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
ก่อนเพื่อนๆจะดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เอาเลยครับกราบสวัสดี เอฟ ซี MTA TT Channel อีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีตอนเช้า วันนี้มีโอกาสไม่มีไม่ได้ไปทำงาน มีเวลาเกมอัปเดตไปที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาเปิดแพ็คเช้าหน่อย ครั้งแรกก็ว่าได้ เรามาดูว่ามีอะไรเข้ามาบ้าง ฝากเป็นกำลังใจทางช่องเล็กๆความรู้น้อยๆทางช่อง MTA ด้วยนะครับอ๋อมันวันนี้มี eFootball Point อะแมตช์ eFootball Point และ ยูฟ่าเรามาดูก่อน วันนี้เราจะมามาเช้าหน่อย เกมอัปเดตไปที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่อัปเดตสิ แพทใหม่เข้ามาแล้ว ถ้าอัปเดตมาเป็นวันพฤหัสน่าจะเหมือนเดิมนะก็เหมือนเดิมอ่ะเราจะมาเสียเวลากันเลยเรามาเปิดแพ็คนี้เดี๋ยวกันเราจะมาดูในรถเข็นก่อน ตัวให้แรกมันเรามาดูตัวให้แรก น่าจะเป็นโรนัลโดกับ กับใครอ่ะ นี่ไงคริสมัน โอ้ดีเลย เราจะไม่ได้ตัวซ้ำหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย ผมเป็นคนพูดไม่เก่งพูดไม่ชัด พยายามฟังให้ดีหน่อยบล็อกดอเปิดนะ โอ้โหเนย์มาร์มีด้วยไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ใช้เท่าไหร่เนย์มาร์ไม่น่าเปิด เต็มแล้ว วันนี้เราจะมาเปิดนี่ครับสองแพ็คนี้เรามาดูบาร์เซโลนาก่อน ตัวที่อยากได้อะโอ้โห เยอะเลย ที่แน่ๆเมสซี่ไม่อยากได้เลย ตัวอื่นได้หมดฮะได้ยูเว่ล่ะ โอ้โห ยูเว่เดลิกบูริชี่ไม่เอาแล้ว เชสนี่ไม่เอาแล้ว โอ้โห แถวหน้าไม่เอาไม่เอาหมด มีหมดแล้ว แถวบน ที่ยังไม่มีคือโมราต้า น่าจะตัวเดียวมั้ง ไม่น่าจะใช่จำไม่ได้นะอ่ะเรามาเสียเวลากันเลย เราจะมาเปิดแพ็คบาร์เซโลนาก่อน ขอย้ายซ้ำก็พอ ผมจะสวนทาง ผมจะกดดูเมสซี่ มีหลายเวอร์ชันแล้วเมสซี่อ่ะ จะสองเมสซี่ ไม่อยากได้เมสซี่เยอะแล้ว เอามาให้แลกเลยก็ดีกว่าเลยจะได้ไม่ไม่ไม่ได้ไงจะได้ไม่ต้องแลกไงก็มีหลายเวอร์ชันแล้ว เมสซี่อ่ะ อ่ะมาดูครั้งแรกของบาร์เซโลนาสเตเกนก็ได้อะผู้รักษาประตูบาร์เซโลนา โคตรเซฟอ่ะคนชอบอ่ะ ตอน PES ยี่สิบคนใช้มาตลอดโอ้โห โอ้โหมันเป็นไปได้เหรอวะ โอ้โห พูดมาได้ปุ๊บอือหือ มันใจดีเกินไปแล้ว คอสเต คอสเตกินมาเลย อ่ะคราวนี้ขอลองเล่แล้วกัน อ่ะเราก็จะกดดูตัวที่เราได้แล้ว กลัวมันได้อีกไง ลองเล่ว่าเดยองก็ได้ กดส่งกดส่ง เดมเบเล่ก็ได้อะ มาครั้งที่สอง มาแล้ว มาครับ ใครครับ พิวแบ็กนี้เบอร์เก้าโอ้โหซีเอฟกองหน้า ชื่ออะไรนะ ไม่รู้จักอ่ะแต่ว่าได้อยู่ฮะ บาซ่ายังไม่มีเลยซีเอฟกองหน้า โอ้โหได้อยู่ฮะ ล็อกไว้เลย ครั้งสุดท้ายแล้ว ตัวจริงของเขายังเป็นบองเงินอยู่เลย จำเป็นนะถ้าทำ full team สโมสรนะต้องมีกองหน้า เพราะบาร์เซโลนาไม่มีกองหน้าเลย อ่ะเรามาดูครั้งสุดท้ายเดี๋ยวยังว่าลองเล่ใครก็ได้อะ อย่าให้เป็นเมสซี่กับสเตเกน เราได้แล้วไง แบ็คขวาเออนะน่าแบ็คขวาน่าน่าก็ได้นะน่าจะได้นะ ถ้าแบ็คขวาอือหือ เออไม่คิด โอ้โห ตั้งเกิดมีตั้งเยอะตั้งแยะสเตเกนมันรักกันเกิน โอ้โห นานๆจะมาทีหนึ่งมันเสือกซ้ำอีก โอ้โหไม่ต้องล็อกแล้วแค่ตัวแรกพอแล้ว อือหือ อ่ะเรามาดูแพ็คที่สองกันต่อ แพ็คยูวี โอ้โหแถวบนไม่เอาเกิดหมดแหละโอ้โห ว่าจะมาเปิดนะ ไม่เอา ดีนะโรนัลโดไม่มาด้วยถ้าโรนัลโดมาผมผมว่าผมได้นะ อ่ะ อยากได้โมราต้า ของหน้า โอ้ มา โอ้โห ผมว่า น่าจะมีแล้วใครวะบูริชี่อ่ะ มีหลายเวอร์ชันแล้ว โอ้โห อะไรวะ ตัวไหนดีกว่าเนี่ย มันมาสามครั้งฟีเจอร์ผมได้หมดบูริชี่เนี่ยโอ้โห ใช้ก็แค่ใช้แค่ตัวเดียว แล้วมันจะมาทำไม ตั้งเยอะตั้งแยะ อ่ะ ขอโมราต้าหน่อย โมราต้าหน่อย โคนามิอย่าใจร้ายกับผมเลย อือหือ มา เบอร์อะไรครับ คิวแบบนี้ เบอร์สิบ โอ้โห มันจะมาทำไม โอ้โห แพ็คบาซ่าผมว่าไม่คุ้มเท่าไหร่แล้วนะ ดันแพ็คยูเว่มีได้ตัวที่มีแล้วเท่านั้น อือหือ จะไม่ให้เลยอะโคนามิ ให้หน่อยนะ อ่ะ มาดูครั้งสุดท้าย โมราต้ามาหน่อยครับ มาหน่อย โอ้โห อย่าบอกนะ ตัวเดิม อย่าบอก อะไรวะ อะไรวะ โคตรเฟี้ยวเลย โอ้โห เฮีย อือหือ แพ็คยูเว่ไม่เอาเลย หนักกว่าเดิม อ่ะ เรามาเข้าทีมของบาซ่าดีกว่า โอ้โห ยูเว่ โคตรเปลืองเลย เปลืองทองเลย ตัวที่อยากได้มันเสือกไม่ได้ โอ้โห บอกเลย แพ็คนี้ผม เอ่อ เจ๊งสุดๆ อะไรมันจะขนาดนั้น คลิปอาจจะยาวนิดนึงต้องฝากเพื่อนๆทนดูหน่อยนะครับ เอาแต่อย่างน้อยบาซ่าก็ได้แค่สองตัวที่ไม่ซ้ำ ตัวที่ยังไม่มี มีปัญหาแล้วมันจะแทนใครดี อ่ะ แทนนี้ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีมของยูเว่ของผม ว่าผมมี <laughs> เกือบหมดแล้วอะฟีเจอร์ขับแค่ตำแหน่งเดียว เอาอยู่ไหนนะนี่ไงซันโตสเป็นคนคนนี่ไง โอ้โห แล้วจะเปลี่ยนใครอ่ะ อือหือขับแบ็กซ้ายตำแหน่งเดียวโมราต้า โอ้โห อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก หากจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ หากจะใช่ช่วยกดแชร์ ถ้าจะให้ดีช่วยกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปของผมตอนต่อไป คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ